สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามผม บอดำรง หรือว่าใน YouTube ก็ช่องทางก็จับแพะชนแกะนะครับผมนะ พอดีงวดนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับถ้ามีเวลาก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับผมนะ งวดที่ผ่านมา หลุดนะครับผมนะ หลุดนะว่าหลุดก็คือหลุดนั่นแหละครับไม่เคยโกหกกันครับผมหลุดก็คือหลุด เรา ก็รู้ว่าต่างคนก็ต่างมีความหวังนั่นแหละครับผมนะ ต่างคนต่างมีความหวังไม่ใช่ว่า เรามาทำย้อนหลังให้ท่านสมาชิกดูแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชค แล้วก็ทำสูตรใหม่ออกมามันไม่ใช่นะครับผมนะผมจะทำสูตรเดียวตลอด จะมี2สูตรทั้งหมดตายตัวครับแต่ทีนี้ถ้า สูตรไหนที่คิดว่ามันจะเดินก็ เอาสูตรเดิมนะครับผมนะ อย่างงวดที่ผ่านมาก็ มันไม่เข้านั่นแหละครับผมมันไม่เข้านะแต่ ก็คิดว่า มันน่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าจะเน้นไปของงวดที่แล้วนี่ก็เน้นไปที่4 2แล้วก็ จะเน้น4นะครับผมนะก็ดูในผมในทางนั้นได้ สำหรับงวดนี้ เอางวดนี้ง่ายๆครับผมจะลงหวยลาวให้ด้วยนะครับผมนะงวดที่ผ่านมาก็ หวยลาววันพฤหัสที่ผ่านมา เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะ จะได้ไม่เสียเวลาครับผมเกริ่นก่อนนะครับผมนะเกริ่นก่อนนะ สมาชิกท่านใดที่อยากจะทำบุญกับผมนะครับ พอดีว่าพระอาจารย์ที่บ้านนะครับผมนะท่าน ได้เทคาน ทำอาสนะ เอ้ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไหมเทคานเพื่อ ทำฐานพระประธานนั่นแหละครับผมนะท่านก็ส่งรูปอะไรมาให้ดูชาวบ้านชาว มกทายกวัดหรือว่าไวยากรณ์วัดท่านก็ทำพิธี พระอาจารย์ท่านก็ทำพิธีว่าวางฐานวางอะไร นะครับผมนะแต่ทีนี้ว่า เกริ่นให้ฟังนะครับผมนะใครไม่อยากจะฟังก็เลื่อนไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะอยู่ในกลุ่มก็ต้องฟังผมนะครับผมนะ ผมจะทำผ้าป่าครับผมผ้าป่าเป็น สงกรานต์นะครับผมนะเพื่อไปสร้างพระประธานตรงนั้นแหละแต่ผมก็ เกริ่นไว้กับท่านประธานหมู่บ้านหรือว่าท่านอะไรหมู่บ้านที่ผมอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ เกริ่นไว้หมดแล้วสมาชิกท่านใดที่ อยู่ในนี่ผมก็เกริ่นไว้หมดแล้วแหละว่าผมจะทำกฐินนะ ไปช่วยท่านให้มันเสร็จลุล่วงไปเพื่อชาวบ้านจะได้ มีพระประธานสักการะบูชา แต่ของเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ที่ว่าจะทำให้มันใหญ่หน่อยทำองค์พระให้ใหญ่หน่อยก็ ท่านไม่อยากดูก็ไม่อยากจะร่วมทำบุญก็ดูของผมผ่านไปนะครับผมนะถ้าท่านอยากอยู่ในกลุ่มหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวค่อยคุยกันครับ เกริ่นไว้ก่อนนะครับบางท่านบางอะไรก็ อาจจะ มาดูแค่ตัวเลขเฉยๆนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรครับถูกไม่ถูกผมก็ไม่เคยบอกว่าให้มันถูกหรอกครับผมนะผมไม่เคยบอกว่าถูก เพราะว่าทุกงวดทุกอะไรผมก็ไม่เคยบอกว่าหวยมันจะออกตัวนั้นตัวนี้ ที่มาไม่ต้องบอกครับย้อนไปดูครับ ผมบอกเสร็จเรียบร้อยว่า แต่ละครั้ง ผมบอกเสร็จเรียบร้อย สูตรก่อนเหมือนกันครับผมงวดก่อนผมก็บอกที่เลขที่มาอยู่แล้ว ไม่ต้องย้อนไปดูครับท่านต้องย้อนไปดูไม่ใช่ว่าไม่ย้อน เดี๋ยวหาว่าผมโกหก ว่าเลขที่มายังไง ผมจะฟันธงอย่างเดียวนะครับถูกไม่ถูกไม่รู้นะบางคนมันนี่เก่งเกิน ผมไม่เก่งหรอกครับนะไอ้ที่เม้นๆในที่ว่าเก่งเกินเก่งเกินนะ คุณไม่ฟังผมไม่เข้าใจตั้งแต่ทีแรกนี่คุณมาดูเฉพาะย้อนหลังว่าดูตัวเลขยังไงแค่นั้นเองคุณไม่ฟังผมว่าผมไม่ได้บอกว่าหวยออกตัวไหน แต่ท่านบอกว่าบางทีก็เม้นเก่งเกินเก่งบางทีผมก็ลบเม้นนั้นไปแล้ว บางที่เม้นที่แบบว่าโอ้โหท่านเก่งเกินนะท่าน ผมก็บอกอยู่ว่าผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนผมไม่ได้ทำสถิติย้อนหลังผมทำเดินหน้าอย่างเดียวสูตรก็สูตรเดิมอยากรู้ว่า2กับ4มายังไงตัวนี้ย้อนไปดูครับ ย้อนไปดู น้อยจริงๆที่จะผิด น้อยจริงๆ2กับ4ที่จะผิด และถ้าไม่ให้ผิดเลยในปีหนึ่งหรือว่า2ปี3ปีท่านต้องทำอย่างนี้ครับ ผมจะบอกให้แต่มันจะได้เลขประมาณ12ชุดนะครับผมนะคือผมจะไม่เอาส่วนนั้นคือตัวรอง2 3ไหนก็4มายังไงผม ก็เคยบอกอยู่นะแต่ทีนี้ให้ผมบอกตลอดผมก็คงไม่บอกแล้วครับท่านต้องย้อนไปดูว่าคลิปไหนที่ผมลงให้ ผมจะใช้สูตรเดียวตลอดครับเวลาตัดยังไงครับเวลาตัดยังไง4ตัวนี้ครับ4บวก0เท่ากับ10เท่ากับ4ครับผมบวก3คงที่เท่ากับ7ครับบวก3คงที่เท่ากับ0ครับผม เอา ทีนี้ ท่านจะเชื่อไม่เชื่อผมไม่รู้ผมตัดตามสูตรผมนะ ตัดตามสูตรผมตัวนี้ก็คือว่าเน้นไว้ก่อนลองไว้ก่อนครับเพราะว่ามันหลายตัวเหลือเกิน ทีนี้เอาตัดตัวตัดมายังไงอีกตัวหนึ่งครับผม5ตัวนี้ครับ5ตัวนี้บวก3คงที่ได้8ครับบวก3คงที่ได้11ครับ ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับผมนะถูกไม่ถูกไม่รู้นะผมตัดตามสูตรแค่นั้นเองตัดตามสูตรแค่นั้นเอง เอาทีนี้เอาอีกชุดหนึ่ง ถูกไม่ถูกไม่รู้ผมจะตัดให้0บวก1ครับเท่ากับ1ครับ1บวก1เท่ากับ2ครับเพิ่มแต้มนั่นแหละครับผมนะ2กับ1ครับเอ้ย1กับ2ใช่แล้ว1กับ2ครับ มีแล้ว ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับผมถูกไม่ถูกไม่รู้นะ ทีนี้ เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมจะฟันธงไปอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ฟันธงหรอกครับฟันธงตัวตัดนะ4บวก4เท่ากับ8ครับ8บวก1ครับเท่ากับ9 2ตัวนี้ชุดนี้ แล้วมีมายังไงอีกชุดหนึ่งครับผม นะเดี๋ยวหาว่าผมโกหกผมจะบอกให้0ตัวนี้ครับ0ตัวนี้ลบ1ไม่ถูกทุกงวดไม่ผิดทุกงวด ไม่เชื่อทำลองดู ลบ1 0ลบ1ให้ตั้งค่าเป็น10นะครับผมนะ098 098ครับ098นะ098 2ชุดนี้เอามาตัด098เอามาตัดแต่ทีนี้หวยชอบส่วนตัวนะครับผมนะ4บวก0เท่ากับ4ครับผม4บวก3คงที่เท่ากับ7 7บวก3คงที่เท่ากับ0ผมคิดว่า4ตัวนี้ นะครับผมนะเนี่ย4 7 0ท่านฟังผมนะครับ4 7 0ท่านชอบตัวไหน นะ ผมชอบจริงๆนะครับผมนะส่วนตัวนะผมหาซื้อลอตเตอรี่ไว้40ครับ ส่วนตัวครับผม840นะครับผมนะผมหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้คือส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกนะคือผมชอบส่วนตัว840ครับ แล้วหลักร้อยมายังไงหลักร้อยมายังไงผมจะทำให้สมาชิกดูนะครับอาจจะมั่วไปหน่อยนะไม่ค่อยมีเวลาจริงๆครับมีเวลาบางทีก็30นาที ที่จะมาทำให้สมาชิกนะ ตัวนี้นะครับผมนะ เนี่ย640ไม่ใช่640 404ทำให้เป็นหลักร้อยครับผมทำให้ได้หลักร้อยนะครับผมนะ404นี่ทำให้ได้หลักร้อยนะครับ4เพิ่มแต้มบวกแต้มนะครับบวก1นะครับเป็น5นะครับ0บวกเป็น1นะครับ เป็น5ครับบวก3คงที่ครับ8ครับบวก3คงที่ครับ4ครับบวก3คงที่ครับ8ครับส่วนมากผมจะใช้3ตัวนี้ นะครับผมนะ แต่ทีนี้ว่า8มันชนครับ ผมใช้5กับ8 2ตัวนี้เป็นหลักร้อยนะครับผมนะ ก็ไม่เชื่อท่านก็ลองทำย้อนดูไปไม่ถูกทุกงวดไม่ถูกนะครับผมนะถูกทุกงวดไม่ถูกและทำไมผมถึงว่าชอบ3ตัวนี้ครับ840 0ท่านอาจจะมาอยู่หลักอื่นก็ได้ผมไม่ทราบได้ เอาอย่างนี้นะครับผมนะเอาอย่างนี้ เอาเวลาง่ายๆ ผมไม่ได้ทำย้อนหลังนะครับ กรุณาแบบว่าบางคนที่เม้น ที่ทำย้อนหลังเก่งเกินก็ผมไม่ได้ทำย้อนหลังผมไม่รู้ด้วยว่าหวยออกตัวไหน แต่ถ้าท่านอยาก รู้ว่าหวยฮานอยหวยลาวหวยอะไร มียังไงท่านแอดมาหาผม นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ มันจะดีกว่าที่แบบว่าท่านจะมา กดโทรศัพท์แล้วทีนี้ก็มาเข้าไลน์มันจะเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับผมนะไม่ใช่ไลน์กลุ่มเดี๋ยวไลน์กลุ่มผมจะลงลิงก์ไว้ให้ น้อยจริงผมจะลงให้นะครับผมนะเพราะว่าบางทีบางท่านท่านก็เข้าไปแล้วท่านก็อะไรไม่รู้อะนะ ท่านไม่ได้ตั้งใจจะทำบุญกับผมจริงๆอะ ท่านบางทีท่านมาดูตัวเลขมาอะไรท่านก็ออกไปถูกไม่ถูกไม่รู้ ถ้าคนไหนทำบุญกับผมนะครับผมจะบอกวิธีทำหวยด้วยนะครับผมนะ บอกวิธีทำด้วย มันอาจจะ แล้วทำไมมันซูมตัวเบอร์เริ่มเหลือเกินนะครับผมนะ28 48แต่ผมชอบส่วนตัวนะครับผมชอบส่วนตัวนะ ก็ลองดู ทีนี้ เอาหวยลาวนะครับทีนี้ หวยลาวลองดูนะ หวยลาวงวดที่ผ่านมา มันออกอะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ6559 6559นะครับ6559ไม่ได้เพิ่มเลข5ตัวนะครับคือเอาของเดิมนะครับของเดิมที่มันออกของเดิมๆไม่ได้เพิ่มเลขหน้ามานะครับ4ตัวท้ายนะครับผมนะ4ตัวท้ายครับไม่ได้เพิ่มอีกตัวนี้ ไม่เอาครับตัวนี้ไม่เอานะครับผมนะแค่ตัวนี้ มันก็อย่างนี้แหละครับผมเนี่ยมันก็อย่างนี้ นี่นะครับผมนะมันจะเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ว่ามาเพิ่มไอ้เลขหน้าเข้าไปมันไม่ถูกหรอกครับผมไม่ได้ทำแบบนั้น ทีนี้ก็มาทำว่า หวยลาวนะครับอันนี้หวยลาวนะ3กับ4ไม่รู้มายังไง ไม่ได้บอกสูตรครับไม่ได้บอกสูตร36 37 38ครับ46 47 48ตัวรองไปอีกชุดหนึ่ง ตัวนี้คือตัวกันนะครับผมนะ35 45ครับแล้วตัวตัด เดี๋ยวตัวตัดผมดูก่อนว่า ผมตัดยังไง เดี๋ยวครับผมนะ6 3 8 8กับ9ตัวนี้ครับ ผมตัดให้สั้นสมาชิกนะครับผมนะโอ้ยลืมดูกล้องว่ามันอันนี้ไม่เห็น นี่นะครับผมนะ ก็พอดูได้ครับผมพอดูได้หวยลาวนะครับหวยลาวนะของวันจันทร์นะครับผมนะหวยลาววันจันทร์ จันทร์ที่16ครับ นะครับผมนะเอาทับหน่อย63เนี่ย หวยลาววันจันทร์ที่16 3นะครับเน้นตัวไหนผมจะเน้นไปที่38 48นะครับผมนะ ถูกไม่ถูกไม่รู้ครับทำตามสูตรครับเดี๋ยวสมาชิกผมลงให้แล้วเรียบร้อยครับผมนะ ผมก็อดำรงครับผม สมาชิกก็ คงรู้กันดีว่าผมพูดตรง นะครับผมไม่เคยบอกว่าหวยถูกครับ นะ บอกไปทำไมอ่ะ ก็บางทีมันก็ไม่ถูกจริงๆอ่ะ ให้ดูเป็นแนวทางแค่นั้นเองชอบไม่ชอบไม่รู้ให้ดูเป็นแนวทางนี่หวยลาวนะครับผมนะ รู้สึกว่ากล้องมันจะซูมใกล้เหลือเกิน หวยลาวนะครับผมนะ อันนี้คือหวยไทยครับผมหวยไทยชอบส่วนตัวนะครับตัวนี้ชอบส่วนตัวนะ840นะครับผมนะอันนี้ตัวตัดแค่2848ครับ ตัวที่ผมตัดให้47ก็อาจจะลอง27ก็อาจจะลอง ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับผมนะถูกไม่ถูกไม่รู้ ก็ลองดูแล้วกันเสี่ยงโชคดู ครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สมาชิกในกลุ่มก็อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับผมนะที่ร่วมกันทำบุญ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับบางทีบางท่านท่านอยากจะได้ตัวเลขอย่างเดียวท่านไม่รู้หรอกว่ากิจกรรมในกลุ่มผมเป็นยังไงผมลงหวยฮานอยให้ทุกวันถูกมั่งผิดมั่งก็คือว่าโอเค นะครับหลักสิบหลักร้อยลงให้หมดนะครับผมตัวจับชุดบางทีบางท่านนะท่านเอาแค่หลักสิบไปเนี่ย ไปรูดไปอะไรก็ ไม่ต้องไปจำเป็นอะไรมากมายครับผมนะ ว่าตัวนั้นตัวนี้จะมาหวยของเขาอ่ะไม่จำเป็นว่าตัวนั้นตัวนี้จะมาแค่ท่านเอาหลักสิบบางวันมันก็ได้2ตัวบางวันก็ได้ตัวหนึ่ง ไปนี่VIP ปกติ ธรรมดาพิเศษนั่นแหละครับผมนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆครับผมนะไม่ค่อยมีเวลามีเวลาเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวให้เลี้ยงหลานก่อนครับ ถ้าเลี้ยงหลานก็จะมีเวลาเยอะๆก็จะถ่ายทุกๆสิ่งทุกๆอย่างลงให้ท่านสมาชิกอาจจะลงทุกวันก็ได้เพราะว่ามีเวลาเลี้ยงหลานแต่ช่วงนี้ก็ ขอให้ทุกท่านว่า ผมมีธุรกิจส่วนตัวนะครับผมนะ ผมมีธุรกิจส่วนตัวผมไม่ได้มุ่งเน้นว่าจะทำหวยอย่างเดียวครับ ไม่ได้มุ่งเน้นว่าจะทำหวยอย่างเดียวมีเวลาผมถึงจะลงให้ไม่มีเวลาผมไม่ลงถ้าผมจะเน้นหวยอย่างเดียวป่านนี้โฆษณาผมเข้าเยอะแล้วครับ สมาชิก 30,000 กว่าก็โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ